สวัสดีครับมันอยู่กับช่องสงสารผมหน่อย ผมจะมาเล่น เกมตัวนี้โปรนะครับเนี่ยเนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวนี้ครับโปรผมก็ได้โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะมาสอนเล่นนะครับลิงก์ผมก็ทิ้งไว้แล้วครับ ทิ้งไว้คลิปวันนี้อะครับผมคลิปเมื่อกี้แหละเรียกผมว่าทิ้งลิงก์เกมเนี้ยมันจะเป็นรูปอยู่ ก็กดผมจะโหลดมาเลยครับเปิดเลยครับแล้วก็กดติดตั้งเลยครับ ต้องกลัวเลยกดติดตั้งเลย ห้ามกดนะครับไอตัวเนี้ย เนี่ยห้ามกดนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ โปรจริงนะครับโปรเงินนะครับ โปรเงิน เล่นง่ายด้วยนะครับเกมนี้ผมก็ชอบถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนโหลดเสร็จนะครับ ก็ตัดมาที่เกมแล้วครับผมก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยผมก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้ามีเสียงน้องผมอะไรก็ขออภัยด้วยครับเสียงย่าผม ขออภัยด้วยนะครับ ผมมาทำคลิปนะครับ เนี่ยครับเปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ครับ ให้เรารอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวละครมันก็ขยับอยู่นะครับ เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้เราก็ เล่นไปก่อนหนึ่งตานะครับ เราก็เล่นไปก่อนหนึ่งตานะครับเนี่ย สู้กับมันก่อนนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจไงครับ ก็เลย สอนเล่นครับ เราได้เงินมาแล้วครับเงินเราก็จะขึ้นห้าร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็จะขึ้นห้าร้อยเวลาเราซื้ออาวุธเงินมากมันก็จะลดใช่ไหมครับ ให้เรากดตัวนี้รัวๆนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ อัปเกรดครับ มันไม่ได้มันไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันโฆษณาครับแล้วผมก็จะตัดไป โฆษณาเสร็จแล้วครับ เงินเราไม่ขึ้นใช่ไหมเราก็ไปเล่นเอาเงินอีกครับ ผมจะสอนว่ากดตรงไหนนะครับ เงินเรายังไม่ขึ้นสู้ไปก่อนครับ ให้คุณไปซื้อ ซื้ออะไรก็ได้ครับกดรัวๆไปเลยครับ แต่ผมทำไม่ได้ไง มันก็เป็นโปรนะครับ ได้จริงนะครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่เราได้เงินมาห้าร้อยใช่ไหมครับ เงินมาห้าร้อย เนี่ยเนี่ยสังเกตดูตรงนี้ครับเงินมันเพิ่ม ดูมัน เนี่ยเห็นนะ จากเงินห้าร้อยครับเนี่ย จากเงินห้าร้อยเพิ่มมาเป็นสองพัน กดรวยๆครับ เห็นไหมครับสังเกตดูนะครับเงินมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเวลาเราซื้ออะไรมันก็จะไม่ลดมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆถ้าเราไปซื้อ พวกเสื้อผ้ามันก็จะลดนะครับ พอมันพอมัน ลดแล้วเราก็ไปกดตัวนี้รัวๆนะครับ มันก็จะได้นะครับ เนี่ยผมจะอัปเกรดอัปเกรดผมจะเอาเป็น pickaxe นะครับ pickaxe แล้วก็อัปเกรดรัวเลยครับแล้วก็ไปแล้วครับ โบกิงนะครับลองทำดูถ้าตาแรกไม่ได้ก่อน ผมจะสอนคลิปหน้านะครับถ้าไม่ได้ ผมผมก็จะสอนคลิปหน้าก็ได้ ทำได้จริงครับถ้าทำไม่ได้คอมเมนต์เลยครับ บอกเลยว่าได้ได้จริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าสังเกตดูดูเงินเรา นะเงินเรา เงินเราหนึ่งแสนสองหมื่น เก้าร้อยครับเงินเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดติดตามกันด้วยนะครับ